สวัสดีจ้า มามาพี่น้อง มากินตำซั่วด้วยกันปลาทอดปลานิลทอด ผักกาดขาว ยอดมะยมนะคะมาแก้มแซ่บดีพี่น้อง แก้เผ็ดด้วยมะกรอฮอแรนนะคะไม่ได้ปลูกเองนะคะส่วนพี่สาวเต็มเลยนะคะ สุกกินบ่ทัน นะยายปานะ กินวันละลูกเด้พี่น้องบ่ก่อนบ่เคยมักใช่มะละกอเด้เดี๋ยวนี้มาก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 ซัวซัว อืม อืม ทายกันว่ายายปากินบ่ปะ อืม กินแบบบ้านนะ อืม แซ่บแซ่บ เผ็ดยัง อืม ยั่วๆแซ่บหลายพี่น้อง นานไม่กิน เผ็ดขนาด คำใหญ่ๆโตๆ อืม ปลานิล อืม แซ่บ ปลา ยายปลาตำซั่ว ดีแมงวันบ่โผล่พี่น้อง ลืมปิดมุ้งลวด มันมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว มันมาตามกลิ่น อืม ลืมปิดมุ้งลวดพี่น้อง ข้างหน้าบ้านหลังบ้านเลย มาตามกลิ่นแล้วนะ มะยมอ่ะ ยายมายายปลามาวันแรกเนาะมาถึงเมืองไทยมาถึงบ้านอ่ะหลังจากกักตัวแล้ว มะยมลูกงามงามเพิ่งได้กินมะยมปีแรกนะคะปลูกมาสามปีเนาะ เขากินปีที่สามนี่ออกรุ่นสองอีกแล้วพี่น้องดอกดกดก ก่อนกลับไปจะทานได้กินบ่เนี่ย ได้ทำมะยมเชื่อมไปกินบ่ ดกขนาดเนี่ย ดอกเต็มต้นเลยอะ เนาะเอาไปทั้งดิบด้วยทั้งเชื่อมด้วยเนาะ มาเมืองไทยได้บอกค่อยอยากเด้ อยู่เมืองนอกมันยากอยาก เห็นของเต็มโต๊ะนี่มีแต่เครื่องปรุงคุณตาด้วยนะแล้วก็มีเจลล้างมือค่ะ เครื่องปรุงคุณตานั่นน่ะ ซอสมะเขือเทศอะไรก็ไม่รู้นะ ของเขาน่ะ ยายไม่ได้เลยพี่น้อง เปิ้ลหาเลย อืม เผ็ดพี่น้องนะ อืม ปากจูเลย เป็นไรปากจูเผ็ดนะคะ โอ้ยเผ็ดพี่น้อง ใบมะยมแซ่บเนี่ย มันๆเนี่ย อืม จะบ่ไหวแล้วพี่น้อง เผ็ด หิวได้เนี่ยพี่น้อง อืม พอแล้ว อีหยังพอพอมันหมดแล้ว <laughs> เผ็ดขนาด ยายปลานี่ไม่ได้เอาขวดไปได้ทิ้งนี่พี่น้อง เก็บขวดไปให้พี่สาว ชั่งกิโลขายนะ มา แก้เผ็ดพี่น้อง มะละกอฮอแรน เดี๋ยวยายปลาจะให้ลูกดูลูกเด้องามงามแป๊บนึง เอามาโชว์พี่น้อง กล้วยเขียวนะ เออ บ้านพี่สาวยายปาเด้ปลอดสารพิษนะคะบ้านนี้เขาบอกเขาปลูกกินเองนะคะ ปลูกเพื่อขายด้วยนะแจกด้วยนะคะ เหลือจากกินเหลือจากแจกก็เอาขายเนาะนะคะ วีเดียวนะเนี่ยวีเดียวนะพี่น้องเบลอเลยเนาะนะคะยังว่าซุกนะยายปามักเด้กล้วยเขียวเนี่ยหอมหอม แล้วก็ปลอดสารพิษเพราะว่าพี่สาวยายปานี่เป็นคนแบบภูมิแพ้หลายอย่างเนาะจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวก อะไรสารพิษนะคะ อยู่แต่ในป่าในดอยน่ะคนป่าคนเขานะคะ มะละกอฮอแรนนะคะมีสองสามต้นดกดกกินบ่ทันพี่น้อง ยายปานี่โชคดีนะคะมีพี่พี่สาว มีสวนนะคะมี ผลไม้แทบครบทุกอย่างเนาะยันผักพุ่นน่ะ ต่อด้วยมะละกอ ใครท้องผูกนะฮะ นี่เลย มะละกอ รับรองถ่ายดีดีหายท้องผูกเลยล่ะ มะละกอฮอลแลนด์นี่นะ ยอด ปอกนะ แช่ตู้เย็นนะ อื้อหือ หวานเย็นชื่นใจนะ ยายปาบ่เคยมักมะละกอ พอมาทำ เอ่อ มากินฮอลแลนด์ติดใจพี่น้อง ซุปเนื้อกำลังกินอ่ะ เปลือกนะยายปาน่ะ เอาไปใส่ในถัง หมายังตามกินอ่ะ อืม ดูสีมะละกอ จะสี่จานพี่น้อง เข้ากันเข้ากัน อยู่เมืองไทยเนาะบ่อดบ่อยากเลยพี่น้องแม่นบ่ ผลไม้หลากหลาย บ้านยายปานี่พุทราเด้ ดกเต็มต้น เก็บไปให้พี่สาวทุกครั้งเนี่ย ยายปากินเบื่อแล้ว นกกินพ่อง คนกินพ่อง หนอนกินพ่อง แบ่งปันกันไป <laughs> พอยายปาบ่ฉีดยาเด้แต่คือปุ๋ยนะ ปุ๋ยอะไรยูเรียน่ะ ปุ๋ยที่เป็นเม็ดๆอ่ะ ขยันพรวนดินนิดนึงก็งามนะ ได้หญ้าก็ไม่ต้องจุดเผา ไม่ต้องจุดไฟเผา ปล่อยให้เขาแห้งแล้วก็กรอบ แล้วก็ เอ่อ เป็นผงเป็นอะไรไปละลายไปกับดินไปก็ทำให้ดินร่วนด้วยนะพี่น้อง สังเกตดูนะ ถ้า ตรงไหนมีไส้เดือนน่ะ ดินจะงำ ดินร่วนแล้วก็ถ้ามีไส้เดือนน่ะ ดินงำพี่น้อง อืม กินไปจมไปเด้อพี่น้อง เอ้ย อิ่ม เดี๋ยวก็ลุยงานต่อเทปูนพี่น้อง เทปูนพื้นที่จอดรถเนาะ จ้างเขาไม่ไหวแพงโพด จะเอาตั้งสี่หมื่นห้านะพี่น้อง ปูนก็ของเรา เขาออกแต่ค่าแรง แต่เขาจะเอาแค่ตั้งสี่หมื่นโอ้ยสี่หมื่นห้ายายปาบ่เอาจ้ะยายปาทำเองดีกว่าเนาะ ไม่ได้ขี้เหนียวเด้ แต่ยุคเนี้ย ยุคอ่าเขาเรียกอะไรอะโควิดสิบเก้าอะนะ <laughs> อันอย่างมันก็ต้องประหยัดนะพี่น้อง ยุคเนี้ยนะ โควิดสิบเก้าเนี่ย เงินทองหายากนะ เอาคลิปนี้นะยายปาก็ฝากกดไลค์เนาะ กดแชร์นะคะยายปาชอบพูดผิดตรงคำว่ากดแชร์เนี่ย <laughs> กดแชร์นะคะ subscribe เนาะกดติดตามติ้งติ้งให้ยายปาด้วยนะคะเนาะ เป็นกำลังใจเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะให้กันและกันนะจ้า คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ